สร้างฝันเพื่อสันติสุข
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างฝันเพื่อสันติสุข รายการที่นำเสนอเรื่องราวของผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีความสวยงามตามแบบสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ทำให้คนไทยรวมถึงคนทั่วโลกค่ะ ได้รู้จักกับคนกลุ่มหนึ่งมากยิ่งขึ้น นั่นก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือว่าอสมนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่มีความเสียสละแล้วก็ทุ่มเทเวลาของตัวเอง ในการดูแลสุขภาพของประชาชนในหมู่บ้านของตัวเองมาอย่างยาวนานค่ะ และด้วยจิตอาสาบางท่านเองนั้นมีอายุการทำงานยาวนานถึง ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ในยุคเริ่มแรกโดยที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆด้วยนะคะ และโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เองค่ะ เป็นพื้นที่ที่มีประชาชนจำนวนมาก ไม่สามารถที่จะเดินทางไปยังโรงพยาบาลได้ด้วยตัวเองก็จะมีพี่ๆจิตอาสาเหล่านี้นี่แหละนะคะ ที่คอยดูแลในเรื่องของสุขภาพให้กับทุกคนทุกเพศและทุกวัยค่ะ
คุณผู้ชมครับ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือที่เรารู้จักกันดีว่าอสมนั้น ได้ก่อเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จากแนวทางในการใช้การสาธารณสุขมูลฐาน เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นรู้จักวิธีการป้องกันโรค การรักษาพยาบาลเบื้องต้น และมีระบบการติดตามปัญหาสุขภาพ ซึ่งเหล่าอสม พวกเขาก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ที่ไม่ได้ใช้วุฒิการศึกษาหรือความสามารถในการทำงานมาสมัครเป็นอสม แต่พวกเขาคือบุคคลที่เป็นจิตอาสา และได้รับการยอมรับจากคนในชุมชนให้เข้ามาเป็นอสม โดยมีคุณสมบัติคือต้องเป็นผู้มีอายุไม่น้อยกว่า สิบแปด ปี และมีภูมิลำเนาอยู่ในหมู่บ้านนั้นไม่น้อยกว่า หก เดือน และที่สำคัญคือต้องเป็นผู้ที่มีความสมัครใจ และเสียสละที่จะทำงานด้านสาธารณสุขด้วยครับ และเมื่อได้รับการคัดเลือกให้เป็นอสมแล้ว ทุกคนจะต้องผ่านการอบรมตามหลักสูตรฝึกอบรมมาตรฐานอาสาสมัครสาธารณสุข ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จากนั้น อสม จะต้องทำหน้าที่เป็นตัวอย่าง และส่งเสริมให้ผู้อื่นนั้นตระหนักถึงการดูแลสุขภาพของตนเอง อาจเรียกได้ว่าเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมด้านสุขอนามัยแก่คนในชุมชนด้วยนั่นเองครับ
ก็การคัดเลือกเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของ ทางเจ้าหน้าที่หรือว่ารพสต.ซึ่งก็เราก็จะดูจากการที่เขาทำงาน จิตอาสาในทั่วไปก่อนนะฮะเพราะว่าอสมเนี่ยยึดถือเป็นอาชีพไม่ได้ก็ต้องเป็นจิตอาสาเป็นหลักต้องยอมรับว่าอสมท่านนึงเนี่ยบางท่านนี่ก็จะมีหมวกหลายใบนะครับโดยเฉพาะในสามจังหวัดซึ่งภาครัฐอาจจะเข้าไม่ถึง ภาคประชาชนเท่าที่ควรเนี่ยก็จะมีอสมเนี่ย ที่ไปช่วยเราก็จะมีการเปิดรับอสมเกษียณอายุแล้วนะฮะก็เราก็จะมีการรับอสมเพิ่มเรามักจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มักจะให้สุขศึกษานะฮะแต่ว่าอสมมีทักษะอันนึงคือเรื่องของการสื่อสารสุขภาพต่างกันบางครั้งเนี่ยชาวบ้านเขาสงสัยบางทีเนี่ยตอนที่อยู่กับเราชาวบ้านไม่กล้าถาม แต่ชาวบ้านจะกล้า คุยกับอสมในตัวอสมเนี่ย เป็นประโยชน์ คืองานหลักของอสมคนที่ประสานเนี่ยจะเป็น จะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะฮะ หรือว่า พยาบาลอสมก็จะเข้าไปดูในเบื้องต้นแล้วก็แจ้งผลกลับมานะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะลงไปติดตามว่าการดำเนินการเป็นเป็นยังไงบ้างเรียบร้อยดีไหมมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างที่ต้องให้การสนับสนุนเพิ่มเติมอันนี้เนี่ยเราจะใช้เรื่องของคณะกรรมการสายงานสาธารณสุขระดับอำเภอนะฮะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า บางคนอาจไม่เคยรู้จักอสมเลยด้วยซ้ำนะครับ ทั้งๆที่พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่เฝ้าติดตาม และดูแลอาการเจ็บป่วยของคนในชุมชนทุกหลังคาเรือนในประเทศไทย มายาวนานกว่า สี่ ทศวรรษ นับว่าเป็นผู้ที่ทำงานปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงครับ และยิ่งเป็นพื้นที่พิเศษอย่างในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พี่น้องอสมมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากครับในการเข้าถึงประชาชนที่เจ็บป่วยและทุพพลภาพที่อยู่ภายในบ้าน ซึ่งบางแห่งนั้นเป็นพื้นที่ที่บุคลากรทางการแพทย์ยังไม่สามารถเข้าไปดูแลอย่างทั่วถึง อย่างในพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี นับว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีเครือข่ายอสมที่เข้มแข็ง และสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
คุณผู้ชมคะ ในแต่ละปีกระทรวงสาธารณสุขจะมีการคัดเลือกแล้วก็ประเมินการทำงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ทั้งในระดับภูมิภาคแล้วก็ในระดับประเทศนะคะ โดยในพื้นที่ของอำเภอทุ่งยางแดงเองนั้นมีบุคลากรอสมที่ได้รับรางวัลอสมดีเด่นระดับประเทศมากถึงสามคนทีเดียวค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ โดยในช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพวกเขากันค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข
ปัญหาสุขภาพของประชาชนในพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดงนั้น นอกจากกลุ่มโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อแล้ว ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพื้นฐานในเด็ก ซึ่งประชาชนยังไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรนะคะ และแน่นอนค่ะ เหล่าพี่ๆจิตอาสาอสมทุกคนเอง ก็ได้พยายามหาทุกวิถีทางในการสร้างแรงจูงใจเพื่อให้ผู้ปกครองพาบุตรหลานมาฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดค่ะ
ในอำเภอทุ่งยางแดงซึ่งมีประชากรอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าคนนั้น มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมอยู่ทั้งสิ้น สองร้อยสิบเจ็ด คน ในการดูแลสุขภาพของประชาชนใน สี่ ตำบล ยี่สิบสาม หมู่บ้าน โดยเฉลี่ยอสมหนึ่งคนที่นี่นั้น จะแบ่งกันรับผิดชอบอยู่คนละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครัวเรือนเลยทีเดียวครับ โดยอสมทุกคนจะทำงานภายในสังกัดโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลส่วนของตำบลตะโละแม่นา ซึ่งเป็นตำบลที่ตั้งของโรงพยาบาลทุ่งยางแดงนั่นเองครับ อสมของตำบลตะโละแม่นา จะทำงานภายในสังกัดศูนย์สุขภาพชุมชนตะโละแม่นา ซึ่งอยู่ภายในโรงพยาบาลนั่นเองครับ
คนไข้ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะโชว์ให้เจ้าหน้าที่เราเห็นได้เลยว่าวันนี้เรามาเยี่ยมบ้าน
ศูนย์สุขภาพชุมชนนี้เปรียบเสมือนหนึ่งรพสตนะคะ แต่ว่าเราเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิที่ตั้งอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ เราก็ทำหน้าที่เหมือนดูแลสุขภาพของประชาชนทุกกลุ่มวัยนะคะค่ะ แล้วเราก็จะมีการดูแลไปจนถึงเรื่องของอสม อสมเราเนี่ยทั้งหมดมีอยู่ สี่สิบเอ็ด คนค่ะ ในของตำบลตะโละแม่นานะคะ แต่ว่าทั้งอำเภอเนี่ยก็จะมี สองร้อยสิบเจ็ด คนค่ะ มีไทยพุทธอยู่แค่คนเดียวค่ะ เราก็จะทำงานด้วยกันในระหว่างไทยพุทธกับมุสลิมค่ะ เราก็จะทำงานกันก็คือเราจะไปกันเป็นคู่ๆค่ะ เหมือนพี่เองเนี่ยพี่ก็จะพูด พูดมุสลิมไม่ได้นะคะ พี่ก็จะต้องมีน้องที่เป็นมุสลิมไปด้วย ก็ไป เหมือนกับว่าไปเป็นล่ามให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเป็นปัญหาของอสมเนี่ยก็เหมือน เอ่อ ถ้าบอกว่าให้ไปดูเด็กฉีดวัคซีนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นปัญหาที่เขาแก้ไม่ตกค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถาม เอ่อ สาธารณสุขเองก็ ก็มองว่ามันก็เป็นปัญหานะคะ เพราะว่า เอ่อ ไม่สามารถจะไปเปลี่ยนทัศนคติไปเปลี่ยนความเชื่อได้ค่ะ เอ่อ วัคซีนตรงนี้เป็นวัคซีนพื้นฐานที่เด็กทุกคนจะต้องได้รับนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยในเรื่องของโรคระบาดเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นวัคซีนในช่วงนี้เป็นวัคซีนที่จำเป็นที่เด็กทุกคนควรจะต้องได้รับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราได้ป้องกันตั้งแต่ในช่วงวัยเด็ก เด็กโตโตขึ้นไปก็จะไม่ได้เกิดโรคได้ ก็ในของทุ่งยางแดงเนี่ยเรื่องของวัคซีนเนี่ยเป็นอันดับสุดท้ายเลยค่ะ ที่เขาเรียกว่าความครอบคลุมของวัคซีนต่ำ ต่ำที่สุดค่ะ ถ้าเรื่องโรคเรื้อรังอะไรพวกนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่เรานะคะ ปัญหาโรคเรื้อรังในเรื่องของโรค ความดันเบาหวานมันก็เป็นปัญหาระดับประเทศอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในตำบลเราเนี่ยอัตราการเพิ่มของโรคอย่างความดันเบาหวานเนี่ยก็คือเป็นอัตราการเพิ่มที่ไม่ได้สูงขึ้นค่ะ ก็ยังก็ยังอยู่ในใน ช่วงช่วงที่ยังน้อยอยู่ค่ะ ก็ยังไม่ได้เยอะมาก
คุณผู้ชมคะ ในพื้นที่ของอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงมีความเชื่อ และวิถีชีวิตที่ยึดมั่นในภูมิปัญญาดั้งเดิมนะคะ การที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล เข้าไปให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการดูแลสุขภาพ และการป้องกันโรคพื้นฐานทั่วไปนั้น จึงยังไม่สามารถเข้าถึงหัวใจของชาวบ้านได้ดีเท่ากับอสมค่ะ เพราะว่าอสมนั้นเปรียบเสมือนเป็นครอบครัว เป็นญาติและเป็นเพื่อนที่สามารถพูดคุยได้อย่างเข้าใจ และยังมีการดูแลที่มากกว่าการบริการทางการแพทย์ เช่นการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย อาหารการกิน ตลอดจนการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเท่าที่เพื่อนมนุษย์คนหนึ่งจะสามารถช่วยเหลือกันได้ค่ะ
แม้ว่าอุปสรรคจะยากเย็นแค่ไหน แต่สำหรับพี่น้องอสมนั้น ไม่ใช่ปัญหาที่ยากเกินกว่าที่พวกเขาจะแก้ไม่ได้ครับ ซึ่งอสมทุกคนมีความเข้าใจถึงสภาพพื้นที่ และวิถีชีวิตของชาวบ้านเป็นอย่างดี พวกเขารู้ดีว่าเป้าหมายของตนเองคือการเป็นผู้นำให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ในการกินการอยู่ของคนในหมู่บ้าน ซึ่งที่ผ่านมาอสมตำบลตะโลแม่นาได้เข้าถึงหัวใจของชาวบ้านและสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม จนมีอสมดีเด่นระดับชาติอยู่ในพื้นที่ถึง สาม คนด้วยกันครับ คนแรกคือนางสาวอุระเจมิงที่เป็นอสมมายาวนานถึง สิบเจ็ด ปี ดูแลคนในพื้นที่หมู่สี่ ปัจจุบันเธอยังทำงานเป็นจิตอาสาในด้านอื่นๆ เป็นทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และเป็นประธานกลุ่มสตรีในชุมชน และได้รับรางวัลอสมดีเด่นระดับประเทศในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วยครับ
เดิมนั้นคนไม่ค่อยรู้จักแต่ช่วงเนี้ยหลังๆเนี้ยคนเขารู้จักคืออุปสรรคมีบางครั้งเราก็ต้องสร้างความเข้าใจว่าอสมเนี่ยเขาไม่มีเงินเดือนแต่เรามาช่วยคนที่ชุมชนของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีบ่อยมากเกือบทุกวันไปคัดกรองเด็กสิบแปดหลังคาเรือนค่ะส่วนมากก็เป็นความดันเบาหวานนะคะแต่เราก็พยายามที่จะแนะนำให้เขาเนี่ยมารับยาหรือว่า ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินด้วยอะค่ะตรงนี้ในในแต่ละอาทิตย์ใช่ไหมคะเราก็บริหารว่าเออวันนี้เราจะไปบ้านไหนเราก็ไม่ใช่ว่าทั้งวันวันหนึ่งเราอาจจะไปสองครั้งเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแล้วเราสามารถไปได้ตลอดไงครั้งในเรื่องการให้วิตามินอะไรเราก็จะลงในพื้นที่ฉีดวัคซีนก็เหมือนกันเพราะว่ามีเคสบางเคสที่ว่าเสียชีวิตเราก็ต้องเอาเคสนั้นให้เขารู้ว่าเออถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนนะเราไม่มีการป้องกันลูกเราจะเป็นแบบนี้นะคะและก็ที่สำคัญเราก็ต้องให้อสมเราเนี่ยเป็นแกนก่อนลูกอสมต้องมาฉีดทุกคนในเมื่อเราเป็นคนแกนหลักเป็นอสมทำเขาก็จะทำตามตรงนี้
คนแรกคุณอุระเจมิงนะคะ เป็นอสมดีเด่นระดับชาติตั้งแต่ปี ห้าแปด นะคะ อุระนี่โดยปกติเนี่ยเขาก็เป็นคนเป็นคนร่าเริงอะนะคะ เป็นคนร่าเริงแจ่มใส แต่มาเจอ วิกฤตของชีวิตสามีถูกยิงเสียชีวิต ก็ทำให้สภาพจิตใจก็ย่ำแย่อะไร พยายามจะทำให้เขามองมองเห็นคุณค่าในตัวเขาเองก็เศร้าไป พักหนึ่ง แล้วเวลาผ่านไปตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ เรื่องของอย่างอื่นเนี่ยความเสียสละความมุ่งมานะ ความ มีจิตใจช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย คืออสมพี่ทุกคนน่ะจะมีอยู่ในตัวอยู่แล้วทั้งสามคนนะคะ
อสมดีเด่นคนที่สองของตำบลตะโลแมนาในปีถัดไปนั้น เป็นชาวไทยพุทธเพียงหนึ่งเดียวที่มีชื่อว่านางเสวียนเพชรสากร หรือพี่เหวียนท่านนี้ครับ ซึ่งพี่เหวียนนั้นแม้ว่าเป็นชาวไทยพุทธ แต่ถือได้ว่าเป็นคนของประชาชนโดยแท้ ซึ่งใครๆก็อยากจะให้พี่เหวียนเป็นคนดูแลกันทั้งนั้นครับ
ภูมิใจที่ทุกคนยอมรับเรา ทั้งๆที่ไทยพุทธไม่ว่าลงบ้านไหนนู่นนี่นั่นเข้าถึงในครัวมีนู่นมีนี่เรียกกินเหมือนลายอทำตุปะ ไปกรีดยางพี่ต้องไปอีกประมาณสามกิโลเรียกทุกบ้านเลยวิธีเข้าถึงเขาคือเวลาพูดมือก็ต้องถึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้อะไรอะเราถามถามทุกสุขดิบของเขาเราให้ใจเราได้ใจเขามานี่คือภูมิใจดีใจรู้สึกว่าเราสูงขึ้นอะไรประมาณนั้นน่ะ <laughs> ก็ภูมิใจค่ะที่ทุกคนรู้ค่าของอสมค่ะ
พี่เหวียนเนี่ยแกเป็นหนึ่งเดียวในในอสมที่เป็นไทยพุทธ ซึ่งถามว่า ในเรื่องของสถานการณ์เนี่ยการที่จะลงพื้นที่ไปแต่ละที่เนี่ยยอมเสียสละตัวเองอะ ไปดูคนป่วยในชุมชน ไม่ว่าชุมชนที่พี่เหวียนดูแลรับผิดชอบเนี่ยจะเป็นหมู่หนึ่ง จะอยู่ใกล้จะอยู่ไกล จะเป็นเขตรับผิดชอบของตัวเองหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้คือ คือไม่ได้เกี่ยง คือพี่มองว่าแต่ละคนเนี่ยในเรื่องของจุดเด่นแต่ละคนนี่ก็ในเรื่องของความเสียสละเนี่ยมีทุกคน เอ่อ เวลาจะไม่แบบไม่แน่นอนอย่างเงี้ยจะไปตอนไหนก็คือสามารถจะไปได้ตลอดเวลาค่ะ
ส่วนอสมดีเด่นคนล่าสุดของตำบลตะโลแมนาคือนางเจ๊เสาะสาแมกับรางวัลอสมดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ซึ่งอสมท่านนี้เป็นอสมมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปี นั่นจึงทำให้ตัวเธอนั้นมีความโดดเด่นในด้านการเป็นผู้นำ มีบทบาททั้งเรื่องของการเป็นวิทยากร และเป็นประธานเครือข่ายอสมของอำเภอทุ่งยางแดงด้วยครับ
เข้าใจระหว่างผู้ปกครองเมื่อก่อนอ่ะการทำงานในพื้นที่มันยากเขาไม่ยอมรับในในการในความคิดเห็นของเรา ซึ่งตัวเองอ่ะก็ได้ไปเรียนรู้ทักษะการพูดจากเวทีหลายๆเวที เพราะว่าไม่ได้เป็นแค่อสมอย่างเดียว เป็นอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เป็นประธานอำเภอเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากที่เราจะไปพูด ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีปัญหาในเรื่องของก็คือการดูแลตัวเองที่แบบผิดๆอะค่ะ ก็คือความเชื่อในเรื่องของวัคซีนที่ฉีดลูกไม่ได้ทำให้เหมือนกับที่ว่าวัคซีนไม่ฮาลาลมั่งทำให้เด็กไข้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาทั้งเหนื่อยทั้งท้อเลย แต่พอรู้พอเห็นคนที่เราได้ช่วยอะ เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เขามีสุขภาพใจที่ดีขึ้นทำให้รู้สึกว่าเราหายเหนื่อยเลยจะยกตัวอย่างเคสเนาะได้ช่วยเหลือ ผู้หญิงพิการคนหนึ่งที่ล่ามโซ่ เป็นมาตั้งแต่อายุสิบหกปี ถามว่าทำไมเราเพิ่งรู้เหรอ เพราะว่าตัวเองเพิ่งรู้ รักษาได้สองปี ปลดโซ่ รู้สึกว่ามัน ภูมิใจบอกไม่ถูก
เจ๊ซ้อเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความเป็นผู้นำ คือมีความเป็นหญิงเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็สามารถแก้ปัญหา ก็ช่วยได้ช่วยพี่ได้เยอะเลย ถือว่าเป็นคนที่แบบ ทุ่มเทแล้วก็เสียสละ มากด้วยเหมือนกันค่ะ คือหนึ่งพี่มองว่าเอ่ออสมเนี่ยทำงานเยอะทำงานเหนื่อย พี่ก็อยากแบบสร้างแรงจูงใจให้เขา ให้เขาได้มีกำลังใจ มีแรงในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกิดแรงกระตุ้นให้เขาได้แบบเอ่อกล้าที่จะแสดงออกในสิ่งที่เขาทำดีอยู่อะค่ะ ช่วยช่วยเสริมแรงตรงนี้ให้เขาได้ก้าวเดินต่อไป แล้วก็รักในงานที่ทำอะ
คุณผู้ชมคะคำว่าผนังทองแดงกำแพงเหล็กเป็นนิยามการทำงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ซึ่งคำนี้นะคะมีความหมายว่าไม่มีอะไรที่อสมทำไม่ได้และไม่มีอะไรที่อสมไม่รู้ค่ะ ซึ่งพวกเขาและเธอเหล่านั้นได้ใช้เวลาแรมเดือนแรมปีในการติดตามดูแลสุขภาพของคนในชุมชนนะคะนั่นจึงทำให้ประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนั้นแข็งแกร่งอย่างมากนะคะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข
คุณผู้ชมคะ อสมดีเด่นทั้งสามท่านแห่งอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีถือได้ว่าเป็นตัวแทนของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอีกหลายๆท่านเลยค่ะที่กำลังทุ่มเททำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยโดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะมีใครเข้ามายกย่องเชิดชูหรือไม่นะคะพวกเขายังคงทำหน้าที่ต่อไปเหมือนที่เคยเป็นมาในอดีตจนถึงปัจจุบันนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่เคยลืมเจตนาของตัวเองค่ะที่มีจิตอาสาต้องการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนตั้งแต่เริ่มแรกนั่นเองค่ะ
ครั้งก็เหนื่อยบางครั้งก็ท้อแต่ว่าด้วยกำลังใจของเพื่อนๆและก็เจ้าหน้าที่ที่เหมือนไม่ใช่หน้าที่เหมือนเหมือนเหมือนเป็นญาติคนหนึ่งของเราเนี่ย คือกะเองนั้นเดิมนั้นแฟนเป็นผู้ใหญ่บ้านก็โดนสถานการณ์ตรงนี้แต่ลูกๆดีนะคะเขาบอกว่าแม่อย่างอื่นแม่อย่าเป็นเลยนะ แต่อสมแม่เป็นเหอะความภาคภูมิใจตรงนี้ก็คือจากการที่เราทำงานเป็นทีมที่ได้ตรงนี้ก็ก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นทีมกับเราตรงนี้ตราบใดที่ ชาวบ้านต้องการเราอยู่เจ้าหน้าที่ต้องการอยู่ก็อยากจะทำงานตรงนี้ ให้สุดความสามารถที่กะมีอยู่ ถึงแม้ว่าจะหกสิบถ้าเรามีใจพร้อมเราก็สามารถที่จะทำงานตรงนี้ได้ค่ะ
พี่เคย <laughs> ประกวดมาสามสี่ไปสามสี่ปีที่จังหวัดด้วยความที่ว่าเราเข้าถึงเราเข้าใจเราทำทำจนเรารู้ทุกตารางนิ้วค่ะอันนี้พี่ภูมิใจมากที่สุดเราเป็นไทยพุทธเราเป็นคนนอกพื้นที่แต่พื้นที่ยอมรับทุกคนยอมรับ
ก็คือสามีเสียก็คือต้องเลี้ยงลูกคนเดียวลูกก็บอกว่าถ้าเกิดว่าแม่เป็นอะไรเนี่ยลูกจะอยู่กับใครอะไรเราก็น้ำตาไหลเนาะครั้งนั้นน่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่า รัก ในงานอาสา ก็บอกว่าลูก ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเราคิดดีเนี่ย เราก็ทรงให้แต่สิ่งดีๆกับเราก็ต่อสู้ผ่านมาจนถึงพอเราได้รับรางวัลเนี่ยก็คือครอบครัวเขาก็แบบชื่นชมยินดีกับเรา เขาเขาเป็นแรงสนับสนุนอย่างหนึ่งล่ะก็คือดีใจค่ะโควิดมาเนี่ยทำให้อสมเป็นนางเอกเลยในงานโควิดซึ่งส่วนกักตัวที่เนี่ยเราก็มาอยู่อสมก็มาอยู่เป็นเป็นเพื่อนเจ้าหน้าที่อยู่เวรด้วยสองเดือนกว่าๆที่เราอยู่เวรกัน
คุณผู้ชมครับได้ฟังความรู้สึกของพี่น้องอสมแล้วทำให้รู้สึกนับถือถึงน้ำใจของพี่น้องอสมทุกคนจริงๆครับที่ช่วยกันทำหน้าที่ดูแลสุขภาพและอนามัยของคนไทยทุกบ้านทุกครัวเรือนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยทำหน้าที่เป็นตัวแทนของคุณหมอและพยาบาลที่มีอยู่อย่างจำกัดแล้วก็ยังทำหน้าที่ประสานงานกับผู้นำชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแลอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยอีกด้วยครับ
มือเขาดูดิมีแรงช่วยเมื่อก่อนนี้ฝั่งนี้ใช้ไม่ได้ข้างซ้ายนี่ใช้ไม่ได้หมดก็ส่วนมากก็จะเจอกับพวกผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุนี่พอดีเรามีทีมงานดูแลสุขภาพเนี่ยจะมีทีมงานและทีมงานอสมเนี่ยลงพื้นที่คือจะร่วมมือกับผู้นำ ผู้นำหมู่บ้านไงทางอบตก็ก็ ช่วยดูแลตรงนั้นแต่คนที่ดูแลใกล้ชิดจริงๆก็คือชุดอสมนี่แหละสาเหตุที่ว่าเราดูแลร่วมกันตรงนี้มันจะมีอยู่ที่ว่าตอนแรกพอรายชื่อรายชื่อ คนผู้ป่วยติดเตียงมันจะถึงที่ว่าทางโรงพยาบาลจะส่งให้ มากับให้ผมนี่แหละผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ลงไปสำรวจ ไปสำรวจความต้องการไงบางครั้ง ถ้าหลายๆหน่วยเราไม่ร่วมมือกัน ผลสำเร็จตอนนั้นมันก็ช้าคืออสมนี่แกเป็นคนมาสำรวจ แต่หลายๆอย่างเนี่ยมากับผมก็เวลามาเยี่ยมก็ความต้องการของ ผู้ป่วยนี่ก็เราสามารถเสนอหลายๆหน่วยได้
คือเรื่องของโควิดเนี่ยต้องขอชื่นชมอสมเลยนะคะตำบลตะโละแม่นาเป็นตำบลเดียวที่ไม่มีผู้ป่วยโควิดอยู่ในตำบลนะคะ ด้วยความคิดคิดว่าน่าจะเป็นความเข้มแข็งของชุมชนที่มาช่วยกันในเรื่องของการ ป้องกันแล้วก็ควบคุมเรื่องของโควิดเนี่ยทำให้โควิดเนี่ยหมดไปจากอำเภอเราได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะคิดว่าอสมเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในเรื่องของการป้องกันโควิดได้ได้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งเขาอยู่ในชุมชนคนกลับมาจากต่างพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะเข้ามา อันดับแรกที่ชาวบ้านจะบอกก็คืออสม ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนอสมจะได้รับโทรศัพท์แล้วบอกมาดูหน่อยนะคนนี้กลับมาอะไรเงี้ยอสมก็ไปเลยค่ะไปคัดกรองไปดู ไปซักประวัติแล้วก็อสมเนี่ยในช่วงนั้นน่ะก็ต้องแบบเคาะประตูบ้านทุกบ้านเพื่อค้นหากลุ่มเสี่ยงซึ่งก็ถือว่าเป็นงานเป็นงานหนักสำหรับอสมค่ะ
เรามองอสมเหมือนพี่น้อง ร่วมกับเราไม่ได้มองว่าเป็นลูกน้องนะฮะเวลาที่เรามีกิจกรรมอะไรอสมก็จะได้ร่วมกิจกรรมกับเราด้วย นะฮะเขามีสิทธิ์ที่จะโทรหาคุณหมอโดยตรงอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ ที่เขารู้สึกว่าการทำงานสาธารณสุขเนี่ยถูกมองเห็นแล้วก็ยอมรับว่ามีความสำคัญให้เขาเห็นว่าเราให้ความสำคัญกับกับอสมมาก นะฮะก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นขวัญกำลังใจในด้านอื่นเนี่ยเราอาจจะในเรื่องของทรัพยากรเนี่ยเราอาจจะมีจำกัดนะฮะเราก็จะให้ในด้านที่ไม่ใช่ เรื่องของแก้วแหวนเงินทองนะฮะเรื่องของจิตใจมากกว่า
คุณผู้ชมคะ การที่ชาวอสม ซึ่งเป็นประชาชนคนธรรมดา สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพ และการสร้างการตระหนักในการป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ชาวอสม ได้ทำหน้าที่เปรียบเสมือนมือ ที่คอยประสานระหว่างภาคประชาชนและภาครัฐ ทำให้พวกเราทุกคนนั้นจับมือกันและต่อสู้กับโรคระบาดด้วยน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ สิ่งเหล่านี้นั้นก็เป็นผลมาจากการที่อสม ได้สั่งสมความเชื่อมั่น จากพี่น้องประชาชนในชุมชนและในพื้นที่มาอย่างยาวนานนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะของรายการสร้างฝันเพื่อสันติสุข ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สร้างฝันเพื่อสันติสุข